ติดลิขสิทธิ์มาจากเสียงเพลง อ่ะลูกสวัสดีเนี่ยลูก
สบายดีนะลูกสบายดี เอ้
<laughs>
ยสบายดี
สวัสดีค่ะ
เอ้
อย่า
ย FC เบิดสุผู้สุคนเด้
สายป่าน
อ สายป่านนี่มาอัปเดตสายป่านสายป่านเศร้าไข่เด้อเลยว่าสิ
สายป่านสบายดีอย่างเงี้ยนี่
นี่เฮ็ดอีกดิลูกเฮ็ดอีกดิ
อะไร เฮ็ดอีกบ้างลูกเฮ็ดบ้างค่ะ
เฮ็ดอีกสบายดี
สายป่าน
สายป่านเศร้าไข่เด้อเล
สบายดี
ย
ว้าย สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ดีแล้ว เฮ็ดบ้างลูกสบายดีสบายดี
FC สุขุสุคน
อ่ะยิ้มนะลูกยิ้ม
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอันนี้เนาะ กอยพี่น้องหนึ่งกอยที่เฮ็ดกอย ที่ข่อยซื้อมามื้อนั้นนะพี่น้อง เขาว่าแห้งแก้ใบแห้งแสบอะนะ แก้ใบเฮิงแห้งแสบ มี FC คอมเมนต์มาเนาะขอ ให้เฮ็ดกอยให้เบิ่งแหน่เนาะ นี่มีมะพร้าวมีกอยแล้วก็เอากอยไปหนึ่งเนาะพามะพร้าวนี่มะพร้าว บ่ได้หาวเด้อพี่น้องเอามะพร้าวแบบ
ขี่ช้าง
ขี้สร้างหั้นนะมันแก่พอกระเทิดนั่นแหละเนาะพี่น้อง แก่แบบบ่อ่อนบ่แก่เกินไปนั่นแหละเนาะ
อ่ะสบายดีอีกสบายดีเอ้
สายป่านสบายดีเป็นนะ
ยสบายดี สบายดีเด้
โอ้
พี่น้อง
เก่งเฮ้ย
FC เบิดสุผู้สุคนเด้
แม่นอยู่บ่หวา
อ
มันนี้อาการสายป่านคือดีขึ้นนะเด้อพี่น้อง
ยิ่งเย็นเมื่อแล้ววัน
คิงเย็นนะ ก็ขอบคุณในไลน์ FC ที่เป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็
อ่า
ขอบคุณในไลน์ FC ที่ คอมเมนต์ให้สายป่านไปหาหมอเผาให้สายป่านไปหาหมอ
อืม
เฮากับฟังเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องฟังเบิ่งละ2มื้อ3มื้อแหละ คิดว่าถ้าบ่หายมื้อวานนี้กับมื้อนี้นี่ก็ต้องพาไปหาหมอเลยพี่น้องเนาะ
มามื้อนี้พอดีหาย
มามื้อนี้สายป่านหาย
อืม
หายย้อนอันนี้ได้ละ
เด้อยู่ ก้นก้น
หายย้อนยาตัวนี้เนาะพี่น้อง
อืม
นี่บาทเดียวเลยตัวน้องนิวก็เคยกินข่อยไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ยพี่น้องขี่รถไปซื้ออยู่ หน้าร้าน แล้วก็รถตายแคมทางหั่นแหละพี่น้อง ให้ก้อยกินตอนกลางคืนนะยังบ่ทันดีขึ้นนะพี่น้อง
อืม
หาก็มาดีตอนเช้านี่เพราะหาก็ให้กินเมื่อวานนี่ให้กินซองนึงแต่ว่าให้ก้อยกินน้ำต่างหากนะบ่ได้ใส่นมมันนี่ก้อยใส่นมให้กินจนเบิดเลยพอดีเช้า
อืม
มันนี่ได้กินซองเดียวนึงได้นี่ซองเดียวนึงดีขึ้นละ
อืม
ใส่ปานให้ เริ่มดีแล้วท่ายก็เริ่มน้อยขึ้นแล้วก็ขิงก็เย็น
ยิ่งก็เย็นนะคะ
ชื่น
แล้วก็ซื่นบัดนี้พูนซื่น อ่ะๆๆตบมือแป๊ะๆหน่อยลูกตบมือแป๊ะๆตบมือแป๊ะๆเอาเฮ็ดตบมือแป๊ะๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่
มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวเนาะพี่น้อง มื้อใส่บาตรนะ
ตบมือแป๊ะๆให้พี่น้องเบิ่งนะสายป่านเซาเด้อเด้ออ้าว
แล้วก็ สิมีลอยกระทง
ยิ้มแน่ติลูกยิ้มแน่ติ
แต่ก็ยังบ่ทันได้หายดีเนาะพี่น้องแต่ก็ยังชื่นยังอันนี้
เอา เอา ยิ้มแน่ติลูก ยิ้มแน่
กำลังชื่นเฮ็ดข่อยติ
ยิ้มแน่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นอยู่ว่ามันตอกแสง
อืม
ไทยมาเบิกนี่มันจะสิบ่ตอกแซง เอาพี่ลูก เอาพี่ลูก ใช้ป่านนะ ก็เป็นน้ำยิบนั่นยิบนี่เข้าปากแน่เลยเนาะพี่น้องมัน ใช้ป่านเลย ได้เป็นไข้เป็นท้องเสีย เห็น FC บอกว่าสงสัยกินหน่อไม้เห็นสายป่านยิบนั่นยิบนี่เข้าปากอยู่
แม่
ไม่ขนาดคนเฮากินก็ยังกินดิบ กินซุกบัดนี้สายป่านกินเปลือกหน่อไม้หั้นนะแล้ว FC ว่า
อืม
สายป่านก็เลยท้องเสีย
เออ โอ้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 
มันบ่ออกแม่
เมามันบ่ทันได้ขาดเออเอ้ยบาดนี้แหละ น่ะมันหวานนะ
ข้าวหอมจ้ะ
เอาผ้าพันแห้งๆโลด เออเออ แก่เติบอยู่ เออพอดีไปซั่น
มันคือบ่ออก
หอมน้อยๆ
นี่พี่น้อง นี่น้อยหนึ่งสิพอกินอยู่อะ เพราะว่าเอาฟ้าเบียร์ขูด มันสิแซ่บกว่า นี่พี่น้อง อันนี้เฮือนแพเฮาแล้วแล้วเนาะมุงเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สินึ่งก้อยอยู่นี่แหล้วพี่น้อง นี่จัดการเรียบร้อย ห้องครัวแพเฮา ห้องครัวได้เฮ็ดใหม่ นี่เคียงใหญ่เอามาออกมาใส่เนาะ ถ่านหม้อหนึ่ง ขวด นี่ใส่ป่านก็มานอนเด่นอยู่นี่เย็นดีพี่น้องอยู่แพนี่ มุงหญ้านี่มันเย็นเย็น มันบ่ฮ้อน เฮาสิกินข้าวปุ้น พูดจ้อยแล้วกันน้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาสิมากินนั่งกินข้าวปุ้นก่อนเนาะพี่น้องจังสิหนึ่งก้อย
นั่งกินของเรือเมื่อคืนนี่เด้
แล้วก็ของเรือจากอันนะ แจกเขา
ห่อข้าว
ห่อเขา นี่พี่น้อง หักใหม่
หมายเรือใส่ห่อเขา
แล้วก็เฮาก็สิกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นคู่จอยมาให้
เดือกเมื่อคืนนี้เนี่ยข้าวปุ้นแห้ง
มันเนี่ยข้าวปุ้นเดือตั้งแต่พุ่น ตั้งแต่ อันนั้นพุ่นเนาะเฮ็ดกินสุดนั้นแจกพุ่น
เฮ็ดกินเท่านั้น
สายป่าน
อันนี้นะลูกอะ
สบายดีลูก
สวัสดีค่ะ
เออสบายดีเอ
บอกว่า
เอ
อ
อสบายดีเป็นนะฮะเจ้าเอ้ย
สบายดี
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
เก่งอะดี
เก่งได้
สบายดีบ่
นะลูกนะ
สบายดีบ่สบายดีก็จับมือเขากันพู
จับมือเข้ากันเฮ็ดเถื่ออะไรเนี่ยนี่
นั่นดิ
อืมสบายดี
สบายดีนะลูกสบายดีเนี่ย
เอ
จ้า
มาสิยกมือกัน
อแจ่มจันคนเก่งยิ้มงาม
นาน
นะ
โอ้ยยิ้มกันนะเอาหัว
อีกเออ
แม่นโดย
อืม
สายป่านซื่อเนี่ยพี่น้องแค่แน่แค่แน่ละ เฮาสิกินข้าวปุ้นก่อนเนาะ แล้วตั้งสิทำการหนึ่งกอย ได้เวลาแล้วเนาะพี่น้อง ข้างหม้อหนึ่ง ตอนแรกเฮาก็นึ่งกอยก่อน
ด่างคนนี้ก่อน
ให้ปานนอนเด่น โชนอนเบิ่งแม่บ่ดุ เอ้ยยิ้ม ยิ้มงามงามโว้
อืม
แม่เอิ้นมาได้ก็ยิ้มเฮ้ยใจป่านนี่เฮ้ย
อืม
คือยิ้มงามเด้อลูก
อืม
ฮะ โอ้ยนอนเฉยอยู่ <laughs> โจ มองหลังเฮากับมองใหม่เนาะพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่มาล้างอยู่นี่เด้อ ห้องเพื่อนครัวใหม่ เพื่อนครัวหลังที่สอง ล้างก้อยให้สะอาด ล้างจากน้ำแม่
เออละสองสามละ
เอามาถ่ายเนี่ยติ ถุงขยะเอาบ่ได้ถุงขยะมาไว้นะ ไว้ใส่ขยะ มันก็คือมันเดี๋ยวเนาะ
อืมก็คือมันจักแด้
อีพ่อนะ นี่ล้างแล้วแล้วเนาะพี่น้อง นี่
อืม
ก้อย สูตรเฮ็ดก็คือบ่ยากดอกพี่น้อง ล้างสะอาดให้สะอาดจักสองสามน้ำแล้วก็นึ่ง ใส่หวด
ที่เฮ็ดที่ให้มันเป็นแบบนี้หั้นเนาะยากได
เออ ที่ให้มันเป็นกอยหั้นยาก
อืม ไปเอามันมาเพื่อมาหมักมาอิหยัง คันเฮ็ดบ่เป็นก็เมาเพิ่นว่า
ทั้งเมาทั้งหึ่นค่ะบะ
อืมเทิงหืนเทิงคัน
เออคันมันคันมันบ่ได้เมาแม่
เมา
เมาบ่
อืมเมาเอาว่าซั่นโลดแหล้วกินก็ได้
ไม่ถามแล้วถามอยู่ดอกว่า ถามไหมค่ะฮะ
บ่
ว่า เป็นอยู่บ่นี่แล้ววะจืดอยู่บ่นี่ จืดแล้วข่อยยังเฮ็ดดีแล้ววะ
อืม บ่ นั่นแหละเนาะ
ย่านมันบ่ จืดนะ
เทลงโลด
เห็นปะ มันก็สิขึ้นคือข้าวนี่บ่แม่
อืม
มันน่ะเฮาก็สิกบ่
อืม
มันเปื้อนแน่เลย เปื้อนน้ำขวด
เสียบตัวค่ะ
ฮันเดหลอดไฟแต่ว่าหารตัวน่ะ
มันบ่ฮง
ใช่ตัวน่ะ เป็นหยังสิบ่หุง
ยังสิบ่เชื่อความจริง
แล้วเสียบอยู่นะ บ่คงหุงมันนะ
แหน่
<laughs>
มันบ่มีดอกออดมันดาวลงมาใส่ ออดมันอันนี้
พี่น้องสายป่าน สิคาดนะละฮะซื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเศร้าอย่างจริงเศร้าแล้วฝุ่นปูนไปได้แล้ว ฝุ่น นี่เฮาก็นึ่งแล้วเด้อเนาะพี่น้อง สุกแล้วนะ สุกแล้วเฮากะ นี่มะพร้าวต้องเฮาขูดแล้วเนาะพี่น้อง
เจ้าสิได้คิงเก่ามาแล้วโอ้มันสิโยไปบางนึงนี่
บ่
แถมมันอันไข่เจ๊ขี่สิย่าง
ย่างเนาะ
สิข้าน
ปูนไปละ อยากไปละ
อยากเบาโตแน่บาดนี้
โตเบาแล้วก็อยากไปเลย ใส่เกลือใส่ได้บ่แม่
ใกล้อีกแล้วให้มันกินมาแบบ
เนาะ
เพราะโอ้เข้มโผล่ไปถึง
ใส่เกลือใส่น้ำตาล พอบ่ พอได้เนาะนี่
เอาอีก พ่อ
คนบ่เด้อ
คนให้มันอันนั้นจังเอา อันนั้นมา
พี่น้อง บ่ได้ยากได้เฮ็ดกอย กินแต่กอยนิดหนึ่งอยู่บ่แม่เขา
ฮ้ายก็นึ่งหั้นแหละ มันบ่อิ่มข้าวใดของหวาน
มันพอ เนาะ นี่สุกละ
สุกลง โอ้เป็นตาแซ่บ
<laughs> เหี้ยละ
งามเฮ้ยเฮินเฮินเอ้ยพี่น้องเอ้ย
น่ากิน เดี๋ยว ใครเคยกินอยู่บ่ ก็คือมันเนาะไข่ๆมันเอาไว้เนาะ มันอิหยังที่เฮา กินนั่นแหละ
นี่อันดีให้คอยก็ได้ เป็นตาแซ่บ
น้ำตาลยังเป็นก้อน น้อยๆบ่ทันมาแต่วัดพี่น้อง ใช้ปานสื่นได้
ดีใจแด่สายป่านเช้าแล้วบัดนี้
มีแห้งล่ะ
เบาโตแด่ แดงนอนสำบาย
บ่ได้รับ สองมื้อสามมื้อละ นอนบ่หลับนำสายป่าน
ก็บ่ตอบปานใดดอกบ่ได้ให้ดอกเนาะหาซะหนึ่งเอะๆอะๆพอได้เบิ่งคิงย้านคิงเบิ่งบัดนี้
เบิ่ง สายป่านสื่น
<laughs> จะอยู่คนเดียวว่าดอก เอ้ยดีใจเอ้
สัตว์เงียบ
ยยิ้มงามเอ้ย นี่เอ้ย เอ้ย
ป้า
เอ้ย ตักสายตักหัว เอ้ยจะเป็นยิ้ม ยิ้มแห้งว่าตกว่าจะยิ้มแห้ง
ซีมซีม แซ่บ
แซ่บบ่ <laughs>
แต่อยากเข้มนิดหนึ่ง
อ้าว เจ็บบ่หน่อย
เพราะว่ารู้สึกว่าเข้ม ชิมเบิ่งจ้ะ เข้มอยู่บ่
อืม
ปะปะ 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 เมื่อปะเมื่อปะ ไปปะไปปะ อาบน้ำปะ อาบน้ำปะปะ ลูก อาบน้ำปะปะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายปะปะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายปะปะนี่นี่ลูกบ๊ายบาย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 ฝากกดไลค์ให้สายป่านแหน่เด้อ
เออบ๊ายบาย เฮ็ดเบิ่งลูก เฮ็ดเบิ่งลูก
ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจสายป่านเด้อขอบคุณที่เป็นห่วงสายป่านเด้อ
สายป่านเจ้าแล้ว
ขอบคุณกำลังใจ FC เด้อว่าสิลูกเอาเบิ่ง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะ
สายป่านเจ้าแล้วเด้อ
ปะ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  ปะ ปะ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  ปะบ๊ายบายปะปะ
อืม
บ๊ายบายปะปะ ปะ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  <laughs> บ๊ายบาย เอ้ยสื่นคัก